หล่อทุกยุคไม่รู้จักคำว่าขี้เหร่ ขยี้ตาหลุดเปิดพัฒนาการความหล่อของหยางหยางสุดปังไม่มีช่วงไหนขี้เหร่เลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม พระเอกจีนที่ขึ้นแท่นซุปตาเลยก็ว่าได้สำหรับหยางหยางหนุ่มหล่อวัย สามสิบ ที่ฝากผลงานไว้ได้รับชมผ่านหน้าจอกันหลายเรื่องเลยนะครับแถมเจ้าตัวนะครับยังเริ่มเข้าวงการตั้งแต่ยังเด็กๆด้วยทำให้หนุ่มคนนี้นะครับมีฐานแฟนคลับที่คอยสนับสนุนอยู่มากเลยทีเดียว อย่างผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุดนะครับที่เพิ่งจบไปก็คือดุจดวงดาวเกียรติยศประกบคู่กับนางเอกขวัญใจอย่างตี้ลี่เลอปานะครับและหนุ่มหล่อซุปตาอย่างหยางหยางนะครับเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับและในเดือนมีนาคมของปี สองพันสิบหก นั่นเอง ได้ลงนามเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เกอแรงจากฝรั่งเศส และเป็นศิลปินชายคนแรกนะที่ได้พรีเซนเตอร์ของแบรนด์เกอแรงจากฝรั่งเศสนั่นเอง และหยางหยางนะครับยังเคยเป็นพรีเซนเตอร์ของ Oppo เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับและหยางหยางนะครับยังเคยถูกสื่ออย่าง Founder Star นะครับว่าเป็นดารายอดนิยมในภูมิภาคจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยในเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับซิงเกิลของเขานะครับยังติด top chart อันดับยอดนิยมของประเทศจีนอีกด้วยนะครับ และในปีเดียวกันนั้นนะครับหยางหยางเนี่ยได้มีโอกาสแสดงละครเรื่องเหวยเหวยเธอยิ้มโลกละลายนะ ซึ่งพอละครฉายจบออกไปเนี่ยกระแสความนิยมของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ทั้งในจีนและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นละครแนวปัจจุบันที่มีคนดูมากที่สุดในประเทศจีน หลังจากออกอากาศนะครับของละครเรื่องเหวยเหวยเธอยิ้มโลกละลาย นั้นทำให้นะครับหยางหยางเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากมาย และได้รับกระแสความนิยมเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นว่านะครับมาส่องพัฒนาการความหล่อของหนุ่มคนนี้กันเลยละกันบอกเลยว่าไม่มียุคมืดของเขาเลยสมฉายาความหล่อไร้เทียมทานเลยนะครับคุณผู้ชม